อาร์เซนอลอันดับ 2 ของตารางครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซีเป็นศึกชิงจ่าฝูงกลับคืนของอาร์เซนอลนะครับวันนี้ส่วนทางฝั่งเชลซีเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับ 12 ของตารางมี 39 แต้ม ก็คือมันก็แทบจะไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ของเชลซีแม้ว่าจะแข่งต้องแข่งอีก 6 นัดเนี่ยแต่มันก็ลุ้นมันก็ยากแล้วแหละ เล่นอย่างเงี้ยยากแล้วสำหรับเชลซี แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นแมตช์ใหญ่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะมันคือเชลซีอาร์เซนอลนะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับผมเราไปดูที่ทางฝั่งอาร์เซนอลก่อนเจ้าบ้านอาร์เซนอลเนี่ยจะขาด 3 คนครับจะมีโทมิยาสุมีวิลเลียมซาลิบาแล้วก็โมฮัมเหม็ดเอลนีนี่ครับ3คนเนี่ยจะลงไม่ได้ในเกมนี้ผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะได้ลงสนามวันนี้นะครับอารอนแรมเดลผู้รักษาประตูพร้อมเซนเตอร์แบ็กอย่างล็อบโฮลดิ้งกาเบรียลมาคาเยสพร้อมครับผม แบ็กซ้ายอย่างอเล็กซานโดซินเชนโกก็พร้อมแบ็กขวาเบนไวท์พร้อมกองกลางมาร์ตินโอเดกาโทมัสปาเตแกนิชาก้าพร้อมหมดครับแนวรุกอย่างบุกโยซาก้ากาเบรียลเชซุสกาเบรียลมาร์ติเนลลี่วันนี้พร้อมนะครับผมพร้อมลงล่าตะข่าย ส่วนทางฝั่งเชลซีทีมเยือนวันนี้เนี่ยขาดนักเตะถึง 7 คนนะครับ มีมาคัสบาเตเนลลี่นะครับบาดเจ็บมาร์คูคูเรย่าบาดเจ็บคายฮาเวิร์ดบาดเจ็บเมสันเมาส์บาดเจ็บลิสเจมบาดเจ็บอาร์มันโดโบย่าบาดเจ็บแล้วก็คาริดูคูริบาลี่นะครับบาดเจ็บเหมือนกันนักเตะที่พร้อมวันนี้ผู้รักษาประตูเกป้าอาริซาบาลากาพร้อมครับผมเซนเตอร์แบ็กอย่างเทเวอร์ชาลูบาเตียโกซินวาเวสลีย์โฟฟาน่าวันนี้พร้อมลงสนามกองกลางก็จะมีเอ็นโกโลกองตี้เอนโซเฟอร์นันเดสคอนเนอร์กาเลเกอร์วันนี้พร้อม รูเบนลอฟตาชิกก็พร้อมนะครับเบนชิลเวลก็พร้อมวันนี้ ส่วนแนวรุกก็ยังมีราฮิมสเตอร์ลิงกับมูดิกนะครับผมก็จะน้อยๆนะผมว่าเชลซีเนี่ยขาดหลายตำแหน่งนะครับ น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงลูกทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดวันนี้แฟรงค์แลมพาร์ดก็จะเจอกับมิเกลอาร์เตต้านะครับสมัยที่เป็นนักเตะเขาก็อยู่ในรุ่นเดียวกันนะระหว่างอาร์เตต้ากับแฟรงค์แลมพาร์ดเนี่ยตารางคะแนนก็อย่างที่บอกไปถ้าอาร์เซนอลสามารถชนะวันนี้ได้ก็จะเก็บอีก3เป็น78แต้มก็จะขึ้นไปแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ชั่วคราวนะครับเอาทวงอันดับที่1กลับขึ้นมาก่อนส่วนเชลซีถ้าชนะวันนี้ก็จะมีอีก3แต้มเป็น42แต้มก็จะแซงไป1อันดับแซงคริสตัลพาเลซขึ้นไปอยู่อันดับที่11นะครับผมการเจอกันของทั้ง2ทีมเนี่ยเมื่อต้นฤดูกาลเนี่ยเป็นอาร์เซนอลสามารถบุกไปเอาชนะเชลซีได้1-0ครับที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อาร์เซนอล5เกมหลังสุดนี่คือฟอร์มแย่นะครับสามารถชนะได้แค่เกมเดียวจาก5เกมหลังสุดแล้วก็เสมอ3แพ้1เกมล่าสุดนี่คือการบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้เละเลย4-1นะครับที่อิติฮัดสเตเดียม ส่วนเชลซีหนักกว่าอาร์เซนอล5เกมหลังสุดแพ้รวดครับเชลซีเป็นการแพ้เบรนท์ฟอร์ดในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดด้วยคาบ้านเลย2-0สำหรับเชลซีโอ้โหไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านี้แล้วนะแฟนบอลเชลซีฤดูกาลนี้การแพ้5เกมรวดเนี่ยมันเป็นอะไรที่แย่มากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ5เกมที่เชลซีแพ้เนี่ยเชลซีสามารถยิงได้แค่ประตูเดียวจาก5เกมหลังสุดนะครับคือการยิงไบรตัน1ลูกนะครับโอ้ มันจะอะไรกันนักกันหนาพ่อคุณโอ้โหเชลซีขอให้กลับมาไวๆนะ ถ้าจะให้ทายสกอร์แล้วดูจากนี้นะถึงอาร์เซนอลจะฟอร์มตกแต่การที่อาร์เซนอล ขุมกำลังเขายังดีอยู่อะตอนนี้ขุมกำลังเขายังดีแต่ว่าเชลซีเนี่ยเละเป็นโจ๊กเลยตอนนี้ไม่รู้จะจับใครมาลงเล่นอะไรก็แย่ไปหมดนะครับ ผมว่า มันไม่น่าจะเฉือนนะอาร์เซนอลผมว่าน่าจะขาดนะเชลซีไม่รู้จะยิงได้หรือเปล่าเอาเป็นอาร์เซนอล 3-0 แล้วกันนะผมคิดว่า 3-0 3-0 พูนสวัสดิ์นะครับ